ที่กูทำไม คุณวินกรีดร้องในใจสุดเสียง น้ำตาไหลพรากด้วยความกลัว ทันใดนั้นร่างนั้นก็พุ่งกระโจนใส่เขา เฮ้ย คุณวินสะดุ้งตื่นสุดตัว เหงื่อท่วมตัว หัวใจเต้นเร็วเหมือนกลองเพล นาฬิกาบอกเวลาตี 3 พอดี เขาไม่กล้านอนต่อแล้วครับ คว้ากุญแจรถ คว้ากระเป๋าตังค์ วิ่งหนีออกจากบ้านหลังนั้นทันที ไปขอนอนเบียดกับพี่ รปภ. ที่ป้อมหน้าโรงงานยันเช้า เช้าวันรุ่งขึ้น คุณวินเดินไปหาพี่หัวหน้างานที่สนิทกัน เล่าเรื่องทั้งหมดให้พี่ฟังด้วยหน้าตาตื่น พี่หัวหน้าฟังจบก็หน้าถอดสี ถอนหายใจยาว แล้วพูดความจริงออกมา วิน พี่ขอโทษที่ไม่ได้เตือนเอ็งนะ บ้านหลังนั้นน่ะ เมื่อ 3 ปีก่อน เคยมีพนักงานคนหนึ่งแกเครียดเรื่องหนี้สิน แกผูกคอตายในห้องนอนชั้น 2 นั่นแหละ กว่าจะมีคนไปเจอก็ผ่านไป 3 วัน จนศพขึ้นอืดส่งกลิ่นเหม็นไปทั่ว หลังจากนั้นก็ไม่มีใครกล้าอยู่ ใครเข้าไปก็เจอดีกันหมด